โอเคครับทุกคนวันนี้ผมได้รับหน้าที่มาให้เสียงพากย์คลิปเมียทำอาหารอีกแล้วนะครับ โดยคลิปนี้จะเป็นส่วนของมันบดนะครับ เริ่มแรกก็เอามันมาล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะครับ แล้วก็ล้างที่ปอกเปลือกนะครับ เสร็จแล้วก็ปอกเปลือกมันออกมาให้เรียบร้อย สังเกตได้ว่าครั้งนี้เมียผมมีที่ปอกเปลือกนะครับ ครั้งที่แล้วหั่นเนื้อแครอทออกไปสักเกลี้ยงเลยนะครับ ครั้งนี้เลยได้บทเรียนมานะครับ แต่ว่าคลิปที่แล้วน่าจะเป็นความขี้เกียจมากกว่านะครับ เพราะผมเห็นไอ้เครื่องนี้มันมีตั้งนานแล้ว แต่มันไม่ยอมใช้ โอเคครับ พอปอกเปลือกเสร็จแล้วก็มาหั่นให้เป็นชิ้นให้พอดีนะครับ ล้างน้ำอีกรอบนึง แล้วก็มาตั้งเตานะครับ ใส่เกลือหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ ใส่เกลือเสร็จปุ๊บก็ใส่มันตามลงไปนะครับ ต้ม ต้มน่าจะต้มจนกว่า จนกว่าจะมีส้อมมาจิ้มนะครับ แล้วพอมีส้อมมาจิ้มก็จิ้มอีกนะครับ จิ้มแล้วก็บี้ บี้ บี้แล้วไงครับ บี้เสร็จปุ๊บก็ เอ่อ นิ่มปิดเปิดเตาทำไมก็ไม่รู้นะครับ เสร็จแล้วก็บี้แล้วบี้อีกใส่นมนะครับ ใส่นม ใส่นมเสร็จแล้วก็ตามด้วยโอ้ อันนี้น่าจะเป็นชีสนะครับ แล้วมันใช้ให้ผมไปเอาชีสจากตู้เย็นมาผมจำได้ โอเค แล้วก็นมอีกนะครับ คุณผู้ชมรู้ไหมครับไอ้นมนี้ มันตะโกนเรียกผมให้เดินไปเอามาจากข้างบน ผมนั่งเล่นเกมอยู่แม่งโคตรกลัวเวลาเลย สุดท้ายผมก็เอานมมาให้มันนะครับ เฮ้ย อย่าไปบอกมันนะ โอเคครับ พอใส่นมเสร็จปุ๊บมันก็ใส่เครื่องปรุง ใช่ปะวะ อันนี้เสร็จแล้วเหรอเนี่ย โอเคไปต่อคลิปต่อไปเลยครับ